มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกนะครับพลาดร้านนี้ไม่ได้เย็นตาโฟหมึกไข่วัดต้นสน
ไข่ใหญ่จริง
เออมันมันสุดยอดนะครับ
แน่นแน่น
แน่นๆเลยทุกวงมีไข่ทุกวงแน่นๆทุกอัน
หืม
สวัสดี Twelve Something นะครับผมนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปหาของกินที่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าพลาดร้านนี้ไม่ได้
อืม อืม
เย็นตาโฟหมึกไข่วัดต้นสนเน่ใครเคยกินอร่อยแค่ไหนเม้นมาบอกหน่อยนะฮะร้านเย็นตาโฟหมึกไข่เป็นหนึ่งในร้านตำนานสมัยพ่อแม่เหมือนกันนะเพราะว่า
จริง อืม
เอฟ ซี ที่พิมพ์แนะนำเข้ามานี่ก็น่าจะรุ่นเดอะพอสมควรนะครับ
ที่ ก็แก่ละ อืมถ้าพูดว่าวัดต้นสนน่ะก็รุ่นเดอะอืม
เพราะว่าวัดจะเปลี่ยนชื่อไปแล้ว คนที่พูดวัดเนี่ยก็ต้องเป็นคนหนึ่งคือท้องถิ่นสองก็คือต้องรู้จักชื่อวัดเนี่ยเราพูดติดปากตั้งแต่สมัยก่อน
ถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะเรียกวัดว่า
วัดเนิน
วัดเนินนะ
อืมคืออันเนี้ยผมไม่ชัวร์นะแต่ว่าผมมาเรียกว่าวัดเนินสุทธาวาส
ผมว่าน่าจะใช่แหละถ้าอย่างเงี้ย
ความหิวเต็มสิบนี่ตอนนี้แม็กเท่าไหร่
น่าจะสิบเอ็ด
ไอ้เหี้ยเกินทะลุประหลอดเหรอ ไอ้ตองเอาเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณสามเพราะอิ่มแล้ว
ความหิวผมน่าจะระดับแปดนะ
อืม
หน้าแรกสองชามหมึกไข่เยอะๆหน่อยเฮ้ยแต่แปลกนะผมไม่เคยเห็นคนที่เอาหมึกไข่มาเมนกับเย็นตาโฟอ่ะปกติหมึกไข่ก็จะไปทำเมนูอื่นๆใช่ไหมชื่อร้านคือเย็นตาโฟหมึกไข่โดยตรงเนี่ยก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมเขาถึงเมนมาตรงนี้
คือไฮไลท์เขาน่าเป็นแบบหมึกตัวโตๆพาดมาบนชามเงี้ยนะก็บัง
เออ ไปถึงฮะหมึกไข่หมดไอ้เหี้ย
บังบัง เรียบร้อย
ช็อต feel จัด เราอยู่ตรง
เรือนจำ
เรือนจำเอาง่ายๆว่าถ้าใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาตรงเรือนจำก่อนเสร็จแล้วหลังเรือนจำเนี่ยจะมีวัดนี่
นี่ป้ายป้ายป้าย
วัดเนินสุทาวาส
อ่า
นี่หรือว่า
หรือเปล่า
ชื่อเล่นชื่อว่าวัดต้นสนนะครับน่าจะใช่แหละอันนี้แหละ
หรือเปล่านะ
มีรถเมล์มั้ย
นี่ถึงแล้ววัดนะครับอ่าผ่านวัดไปทีนี้ร้าน ก็จะเลาะกำแพงวัดไปเรื่อยๆครับแล้วก็แยกซ้ายไปก็ถึงแล้วตอนนี้ความหิวผมทะลุประหลอดไปแล้วเรียบร้อยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วหนึ่งนาทีฮะหนึ่งนาทีอารมณ์เหมือนที่เรามาวนเวิ้งเดิมเลยนะ
เนี่ย
มันจะแคบมากนะพี่มันจะแคบมากๆนะ
เออเวิ้งเดิมเลย แคบจริงฮะตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วฮะ แคบ
เหมือนอาสาพาไปหลง
อืม
นี่ ข้างหน้านี้ที่เรากำลังจะถึงนะครับ
โอ้โห
นี่มันมีวัดหนึ่งอ๋อ
เอา
เอา
นี่วัดต้นสนเหรอ
คุณ
เอาแล้ว
คุณไม่ใช่คนชลบุรีนี่นะนี่วัดต้นสนมันคืออันนี้
เออ
วัดต้นสนวัดเนิน
เนี่ยเขียนว่าวัดต้นสนวัดเนิน
ของแท้
อ๋อ
อ๋อคือ
ของแท้ครับ
ก็คือติดติดกันแหละ
คือ เออ
อ่าโอเค
แบบเพื่อนบ้านกัน
ร้านเย็นตาโฟอยู่ตรงนี้แหละเปิดปะวะ
อืม เปิด
ไหนอ่ะ
นะ หน้าปะ เห็นหม้อปะพี่ใช่ร้านนั้นปะ
อ๋อนู่นเหรอ
ใช่ปะ
ผมดูก่อนนะผมดูก่อนนะ
เอาแล้ว
ไปดิ
นี่นะ
โอ้ยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ดีก็หม้อเย็นตาโฟขนาดนี้
โอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละเดี๋ยวเรามากินกันเฮ้ยร้านโคตรแบบคลาสสิกอ่ะ
นี่แหละ
มาถึงแล้วเย็นตาโฟหมึกไข่ครับร้านในตำนานจากคอมเมนต์แนะนำท่านหนึ่งนะครับตะกี้ผมแอบไปคุยกับพี่เจ้าของร้านมาแล้วสี่สิบกว่าปี
ที่เปิดมา
ใช่
เออครับ
มึงจะเอาอะไร
เอาอะไรอ่ะ
ชงมาเททิ้งเฉยเลยสี่สิบกว่าปีเป็นเย็นตาโฟที่อยู่มายาวนานเขาบอกว่าขายตั้งแต่ชามละหกบาท
แม่
จนตอนนี้ชามละหกร้อย
จนตอนนี้ชามหกร้อยแล้ว
เออ
ผมแอบแอบส่องนะพิเศษสุดชามละร้อย
เดี๋ยวเราจัดทุกไซส์เดี๋ยวดูว่าวันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับใครตามหาของกินที่เป็นแบบต้นตำรับร้านเก่าแก่ดู อี พี นี้นะครับ เข้าไปสั่งก่อนไม่ไหว
อืม
หิวตลอดหิว
หิวมากแล้ว
อ่ะกินกันเลยหิวมาก
ไป
อ่ะ
บะหมี่อะไรครับ
สั่งสั่ง
บะหมี่เย็นตาโฟ
อืม
ใส่หมึกอย่างเดียวพิเศษ
ผมเอาเย็นตาโฟจัดหนัก
อ้าวเย็นตาโฟจัดหนัก
เส้นอะไรครับ
บะหมี่
เดี๋ยวผมฉีกดีกว่าผมไปแห้งดีกว่า
เอาเลยฮะ
อ่าแห้ง
เส้นอะไร
บะหมี่
เอาตากล้องเอาอะไร
มีมีอะไรที่ยังไม่ได้สั่งครับผมเอานั้น
เกาเหลา
น้ำใสกับเกาเหลา
อืม
เอาเป็นเกาเหลาครับเกาเหลาข้าวเปล่า
สั่งก่อนสั่งก่อน
อืม
ไปไปดูพี่เขาทำดิอ่ะ
มาแล้วฮะ
โอ้ยมันไข่แน่นจัดอะ
คือแม่งไม่ผิดหวังอ่ะผมบอกเลยนะ
อืม
จะกินหมึกต้องเคลียร์ไข่ก่อน
โอ้โห
คือ มัน
ไข่ใหญ่จริง
เออมันมันสุดยอดนะครับ
โอ้โหโคตรใหญ่อะไข่อะ
เนี่ย เอา
แน่นแน่น
แน่นๆเลยทุกวงมีไข่ทุกวงแน่นๆทุกอัน
มีไข่ทุกชาม
เส้นบะหมี่นี่น่ากินมากนะแล้วก็โรยแบบกากหมูโบราณผมชอบมากเลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวที่มีกระเทียมเจียวกากหมูอ่ะ
ใช่ อืมหอมนะ
มันหอมชอบมากนะครับอันนี้เขาใส่มาแบบเต็มพิกัดแต่เขาบอกว่าต้องชิมก่อนปรุง
ชิมก่อนปรุง
น้ำซุปข้างล่างจะเข้มข้นแน่ๆอันนี้ผมเป็นเย็นตาโฟ
ของพี่ปอนอะไรพี่ปอนสั่งอะไรไป
หมึกล้วน
อ่า
อ่าเย็นตาโฟหมึกล้วนพิเศษนะครับได้เส้นมาเยอะนิดนึงกับปลาหมึกที่เยอะมากๆนะ
ของผมจะเป็นเย็นตาโฟ ทะเลจะมีปลาครับแล้วก็มีลูกชิ้น
อ๋อมีเนื้อปลาด้วยเหรอ
อืม
เอาปลาแผ่นปลาแผ่น
มีมีอ่าปลาแผ่น
ของพี่โอเลยครับ
ของผมจัดหนัก
โอ้โห
เป็นเมนูชื่อจัดหนักมันต่างกันยังไงอ่ะ
อ่า ใส่ทุกอย่างเลยจัดหนัก
น่าจะใส่
ทุกอย่างรวมทุกอย่าง
หมูชิ้นมาด้วยก็คือรวมทุกอย่างเลย
อ่า
นอกจากพวกทะเล
อันนี้เกาเหลาแห้งเกาเหลาน้ำแล้วของแม็กเป็น
เป็นเย็นตาโฟหมึกอย่างเดียวแห้ง
เย็นตาโฟแห้งอ่านมาซดน้ำมันก่อน
ชิมก่อนปรุง
ชิมก่อนชิมก่อน
อ่าได้
โคตรดียังไม่ต้องปรุง
โคตรหิว
คำเดียวเลยนะเข้มข้นมีเผ็ดอยู่แล้วด้วยนะ
ปกติเย็นตาโฟในความทรงจำมันคือเปรี้ยวหวานแต่เนี่ยไม่หวานและไม่หวานขนาดนั้นและไม่ไม่เปรี้ยวขนาดนั้นแต่รสชาติกลมกล่อมถ้าคนจะปรุงนะแนะนำปรุงนิดเดียว
ขนาดนั้นนะ ถ้าคุณคุ้นลิ้นเย็นตาโฟมันต้องติดหวานอะไรเงี้ยก็ตัดน้ำตาลหน่อยหรือน้ำส้ม
ใช่
อืม
ไปหน่อยอันนี้จะเข้มข้นออกแนวแบบเผ็ดปลายๆโอเคเย็นตาโฟหมึกไข่ก็ต้องหมึกไข่ฮะ
อืม เอาละ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ยังฮะไปก่อน
หืม
คือจริงๆแล้วนะมึงเสิร์ฟคนละคำ
ตบโต๊ะตบโต๊ะ
เคี้ยวไปตรงไหนก็มีแต่ไข่หมึก
ตาผม ผมไม่ชอบจริงของทะเล อืม อืม
กัดลิ้นตัวเองอะก็คือ
เจ็บ
อืม
แดงอยู่แล้วนะแดงกว่าเดิม
อืม อืม
อืม
โอ้โห
เป็นไงครับ
อืมไข่หมึกแน่นแล้วก็ใส่กับเส้นบะหมี่นะ ยังไม่รับแคบหมูเกี๊ยวกรอบนะ เจ๋ง
ถ้าเกิดกินเย็นตาโฟต้องกินหมึกกรอบ
เพิ่มความเป็นชลบุรี
signature เพิ่มความชมดี
เส้นเนี่ยกำลังดี
อืม
เคี้ยวกำลังแบบหนึบๆส่วนหมึกกรอบไม่แข็งเอา feel เหมือนหนังหมูหนึบๆหน่อยกำลังดีเฮ้ยอร่อยอร่อย
อร่อยของผมนี่เคลือบเส้นเลยแล้วก็
แห้งใช่ไหมแห้งใช่ไหม
มีกากหมูใช่ หืม หืมมันเข้มข้น
น้ำก็เข้มข้นแล้วอะ
อืม
สั่งแห้งยิ่งเข้มข้นอะ
อืม
มันขลุกขลิกขลุกขลิกอ่ะอันนี้ของผมอ่ะแล้วพอแบบโดนกากหมูเข้าไปนะกรอบๆหน่อยหอมมาก
แล้วใส่มาเป็นผักบุ้งด้วยกินง่ายมาก
ใช่
ใส่ผักบุ้งเลเวอร์นี่แจ่มเลย
เป็นไงมาผักบุ้งเลเวอร์
ชอบกินผักบุ้งไง
อืม
เป็นเต่าฮะ
เป็นเต่า
บะหมี่ผมหมดก่อนปลาหมึก <laughs> ไม่มีแล้วเหลือแต่หมึก
เครื่องก็แน่นจริงนะ
เนาะให้ปลาหมึกเยอะ
ใช่
รู้สึกสั่งพิเศษนี่คืออิ่มเลยชามเดียว
ไม่มีการแกงกันนะเต็มเอียดทุกเบ้านะครับ
หมึกไข่ขนาดแท้เลย
ทุกคุณดูนะแน่นบึกทุกอันเนี่ยดูดิเอ้า
เดี๋ยวลองน้ำใส
จะจัดเททิ้งครับ
น้ำใส หอม หอมน้ำซุปแล้วก็มีกลิ่น
กระเทียมเจียว
กากหมูเจียว
อ่า
กากหมูเจียว
กากหมูเจียวแล้วจะเป็นแบบสไตล์โบราณครับหมูสับปลาช่อปลา
หมูแผ่นๆนะ
แต่ไฮไลท์ก็เหมือนเดิมครับ
ไข่หมึกแรก
เบื่อ
จะไปหาหมึกตรงไหนตัวใหญ่จัดเลย
หืม
เรียบร้อยครับมื้อนี้ยิ่งกว่าสงคราม
หมึกสงครามโลก
หมดอย่างเร็ว เรามากันหกคนทั้งหมดแปดชามกับน้ำสมุนไพรทั้งหมดนี้ผมว่าทุกคนงงอ่ะหมึกขนาดนี้นะมื้อนี้ค่าเสียหายเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาท
อืม
โอ้โหคุ้มมาก
แปดชามรวมน้ำ
รวมน้ำเนี่ย
หมึกขนาดนี้นะเอาโอเคใครผ่านมาชลบุรีนะครับทำได้เลยร้านนี้แนะนำเลยดั้งเดิมอร่อยคุ้มเมื่อกี้จนคำสุดท้ายผมยังต้องเขี่ยหมึกไข่ขึ้นมากินอยู่มันเยอะจริงๆเออใช่เครื่องเยอะมากไม่มีคำว่ากักเครื่องเลยนะครับแล้วเมื่อกี้มามันไม่มีตัวเล็กเลยนะหมึกที่สุก
เส้นหมกก่อนเครื่องนี้พูนๆ โอ้โห
ไข่
แล้วอ่ะมันจะหด
ไอ้นี่
ใช่
อันนี้คือแบบโอ้โหบ้องใหญ่ๆใช่ไหม
เมื่อกี้มันเป็นเป็นไซส์จัมโบ้หมึก
เออ
เต็ม
หลุดแล้ว
ไซส์ใหญ่
ปากอะตอนกิน
เออ
ใครผ่านไปผ่านมานะครับเย็นตาโฟหมึกไข่หลังวัดต้นสน
หลังวัดต้นสน
พิกัดก็ใกล้ๆวัดเนินใกล้ๆเรือนจำชลบุรีอยู่ละแวกนี้แหละวนๆอยู่ข้างในเอออร่อยจริง
อร่อยมาก นี่
อ่า
อร่อยยันน้ำเลย
ผมก็ชอบนี่แหละเย็นตาโฟนี่คือ the best เข้มข้นเหนียวมากโอเคใครมีร้านเด็ดๆในละแวกนี้หรือคุณทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่อยากจะให้พวกเราไปลองชิมนะครับคอมเมนต์มาบอกกันเยอะ
มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเปิดร้านอาหารไทยอยู่ลาสเวกัสอะไรเงี้ย
ส่งค่าตั๋วมาด้วยฮะ ยินดีไปครับก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่เคยชิมร้านนี้แล้วก็มาบอกกันว่าอร่อยจริงไหมให้กี่ดาวว่าไปครับแล้วก็
ครับ
subscribe ช่อง ทเวลฟ ซัมธิง ครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะบ๊ายบาย
อย่าลืมชามะนาว
ขอขอแก้นิดนึงครับขอแก้นิดนึงไอ้ที่ผมกินอ่ะไม่ใช่หมึกกรอบนะหนังหมูจริง
อ๋อไปไปรีวิวว่าเหมือนหนังหมู
ว่าแล้วทำไมถึง
ๆเออ
เออแม่งคือหนังหมูพี่
ใช่นึกว่าตอนแรกก็นึกว่าหมึกกรอบจริงๆมันคือหนังหมู